ก็เราคาดตัว Core Profit ของ MEGA เนี่ยน่าจะออกมาสักประมาณ หกร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านนะครับ อันนี้คือไม่รวม เอฟ เอ็กซ์ loss เลยนะครับ ก็จะเอ่อบวกสักประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ เก้า เดือนเนี่ยจะคิดเป็นประมาณสัก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งปีที่เราทำไว้นะครับ แต่ต้องบอกว่าไตรมาสใน เอฟ เอ็กซ์ loss เนี่ยน่าจะเยอะเป็นพิเศษนะครับอ่าทำให้ net profit เนี่ยน่าจะออกมาสัก สามร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับโดยประมาณก็น่าจะลบประมาณสัก
อืม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้ง year year คิว คิว นะครับ ก็ถือว่าในแง่ของกำไรสุทธิเนี่ยก็ถือว่าโดน เอฟ เอ็กซ์ loss กินไปค่อนข้างเยอะนะครับอ่าแต่ว่ากันเรื่องของ core operation ก่อนแล้วกันนะครับคือคือคิดว่ายังดีอยู่นะครับเอ่อ year on year growth เนี่ยหลักๆเนี่ย drive มาจากเรื่องของยอดขาย MEGA We Care นะครับก็ตัวเนี้ยยอดยอดขายน่าจะโตสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ก็ถือว่าตาม guidance ของบริษัทนะครับ
อืม
แต่ส่วนที่ยังค่อนข้างเอ่อลุ่มๆดอนๆอยู่ต้องบอกว่าคือในพม่านะครับ
อืม
คือต้องบอกว่ายอดขายส่วนใหญ่ที่มันเป็นการขายยาเนี่ยมันก็ยังทรงตัวได้อยู่นะครับแต่ว่ายอดขายกลุ่มที่เป็นสินค้าเอ่อ consumer เอฟ เอ็ม ซี จี เนี่ยมันลดลงต่อนะครับ
อืม
เอ่อ overall เนี่ยก็เลยทำให้ตัวพม่าเนี่ยไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากนะครับถือว่ายังประคองตัวได้เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับ
อืม
ตัว gross margin ต้องบอกว่ามันขยายตัวต่อนะครับเพราะว่าตัว MEGA We Care เนี่ยยอดยอดขายมันเติบโตนะครับ
อืม
ก็เอ่อน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับไตรมาสนี้ก็บวกสักประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเอ่อลบ ศูนย์จุดหก เอ่อเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับก็อย่างที่ว่าไปนะครับธุรกิจ High Margin อย่าง MEGA We Care เนี่ยมันโตนะครับแล้วก็ even ตัว gross margin ของ MEGA We Care เองมันเองก็ขยายตัวเหมือนกันเพราะว่า production ที่มันเอ่อสูงขึ้นนะครับได้ economy of scale นะครับส่วนเรื่องของการ drop เล็กน้อย Q on Q เนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ seasonality มากกว่านะครับส่วน outlook มองไปข้างหน้าเนี่ยผมว่าตัว MEGA We Care ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนะครับอย่างที่เราก็เห็นมันมาตลอดมันก็มีการเติบโตที่ก็เป็นไปตาม guidance ของบริษัทมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าตัวที่มันเป็น uncertainty ที่น่ากังวลเนี่ยคือพม่านะครับคือต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีการมีข่าวเรื่องการปรับกฎเกณฑ์ในการนำเข้าให้ให้เข้มขึ้นนะครับแล้วก็มีสินค้ากลุ่มประเภทยาอยู่ในกฎเกณฑ์ด้วยนะครับ
อืม โอ้
ผมผมเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของการปรับปรุงเรื่องของ current account ของประเทศเนี่ยเพราะว่า
อืม
พม่าเนี่ยก็ค่อนข้างขาดแคลน ยู เอส ดอลลาร์นะครับจากที่คุยกับทาง MEGA เนี่ยคือเรื่องของการ tighten กับ relax ตัวมาตรการกฎเกณฑ์นำเข้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ on and off มาโดยตลอด นะครับ แต่ว่า MEGA เนี่ยก็เรียกว่า handle ได้ดีนะครับ คือณปีนี้ต้องบอกว่า อ่าคงไม่ได้เห็นผลกระทบอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัว MEGA เนี่ยมี inventory เพียงพอสำหรับการเอ่อขายในปีนี้ นะครับ แต่ว่าสำหรับปีหน้าเนี่ยคือณปัจจุบันยังไม่ได้มี guidance อะไรเพิ่มเติมจากบริษัทนะครับ เราหวังว่าจะได้รับ guidance เพิ่มเติมใน analyst meeting หลังงบออก นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆ มันก็เป็นสิ่งที่ MEGA ต้องเผชิญมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ การที่อ่ามีกฎเกณฑ์ ปรับกฎเกณฑ์นู่นนี่นั่นนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับ MEGA นะครับ
อืม
เอ่อเราค่อนข้างมั่นใจว่าจากจาก track record ที่ดีของ MEGA เนี่ยเราคิดว่า MEGA น่าจะมี experience ในการดีลกับเรื่องนี้อยู่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคือที่พม่าครับมันไม่มีเอ่อ local production ของยาที่มัน
อืม
strong เหมือนเหมือนในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
อืม
คือคนพม่าเนี่ยยังต้อง พึ่งพิงการ import พวกยา โดยเฉพาะยากลุ่มที่เป็น generic drug นะครับที่มันราคาถูกอ่ะคืออันเนี้ย
อืม
เป็นอะไรที่สำคัญมาก มันมันจะไม่เหมือนสินค้าอื่นๆที่แบบ เอฟ เอ็ม ซี จี ที่มันไม่ต้องใช้ก็ได้
เข้าใจ
แต่ว่ายาเนี่ยมันมันมันสำคัญต่อต่อ เอ่อชีวิตนะครับ ก็โดยรวมนะครับเอ่อเรื่องคำแนะนำของเราเนี่ยเรายัง maintain ไป outperform นะครับ target price อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับต้องบอกว่าเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ
อืม
core operation เป็นหลักนะครับ ยังมีการพัฒนาพัฒนาการต่อเนื่องนะครับ เหมือนที่ได้เล่าไปนะครับ MEGA We Care โตเอ่อต่อเนื่องนะครับเอ่อ gross margin ขยายตัวนะครับ แต่ว่าอาจจุดด้อยเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ที่ที่เยอะกว่าปกตินะครับ
มาก
แต่ว่าก็เราคิดว่า ในคือจริงๆมันก็มีมาเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยคือไอ้คือไอ้ไอ้สิ่งที่มัน ongoing หรือว่าเป็น recurring เนี่ยเราอยู่อยู่ในประมาณการอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าไตรมาสนี้มันถือว่าเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าบาทมันมันแข็งขึ้นมานะครับ
เข้าใจ
ตรงนี้เราคิดว่ามันก็น่าจะเป็น one off นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้ก็โดยรวม core operation ยังดีอยู่นะครับ
ได้ครับไมกี้พี่ถามนิดนึงเพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าพม่าก็เป็นประเทศที่มันติดกับเราแล้วก็หลากหลายบริษัทในบ้านเราก็มีการส่งออกไปพม่านะแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยไมกี้แชร์กับทุกท่านฟังหนึ่งเราคุยกันเนี่ยนะครับเราบอกว่าเฮ้ยโอสถสภาเนี่ยทำไมอยู่ๆเหมือนมันเป็นบริษัทเดียวที่มันมียอดขายในพม่าแบบฟื้นกลับขึ้นมาแล้วแล้วไม่ใช่เพียงแค่ฟื้นนะมันฟื้นดีด้วยอ่ะจากแบบหลักร้อยขึ้นเป็นพันต้นๆเป็นพันกลางๆล่าสุดมันพันปลายๆแล้วอ่ะพันห้าถึงพันแปดร้อยล้านแล้วเนี่ย
ครับ
นะทำไมอยู่ๆแบบ ไมกี้บอกว่า product ของอื่นๆที่ไม่ใช่โอสถสภาเข้าไปในพม่าแล้วเหนื่อยยังไม่ฟื้นแต่ทำไมโอสถสภามันฟื้นตัวเดียวอะไมกี้
ต้องบอกว่าจริงๆโอสถสภาเนี่ยมี local production อยู่ที่พม่านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคือผมว่ามันก็เป็นโอกาสนะ คือคือเรื่องของการ อ่า เพิ่มกฎเกณฑ์การนำเข้าเนี่ยมันเป็นโอกาสสำหรับคนที่สามารถนำเข้าได้ เพราะว่าการแข่งขันมันน้อยลง
อ๋อ อา
นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวโอสถสภาเนี่ยเอ่อเนื่องจากเขามี local production นะนะครับขนาดคู่แข่ง ขณะที่คู่แข่งเนี่ยที่ import เข้าไปเนี่ยก็จะเจอก็คือลดการแข่งขันในในประเทศคนที่อยู่รอดก็จะได้ได้ได้เปรียบนะครับ อันนี้ก็ลิงก์มาที่ MEGA เหมือนกัน คือผมก็คิดว่าถ้า MEGA มี experience พอ แล้วก็ทางทางพม่าต้องต้องใช้ยา generic drug ของ MEGA อยู่แล้วเนี่ย ผมคิดว่า มันก็มีบางเจ้าที่ exit ออกไปจากพม่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการแข่งขันก็อาจเป็นมีความเป็นไปได้ที่มัน in the longer term เนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงนะครับ
อืมโอเคครับอ่ะนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องของตัวจริงๆคือลิงก์มาทั้งตัว MEGA กับโอสถสภาสำหรับยอดขายในฝั่งตัวพม่านะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางไมกี้มากครับ